นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
Ford Mustang generation ที่ สาม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เมื่อมาถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้มีการปรับโครงสร้างใหม่ให้มีขนาดใหญ่กว่าเดิม หรือที่เขาเรียกกันว่า Fork Platform ทำให้สามารถเพิ่มขนาดของฐานล้อได้ใหญ่มากกว่าเก่า สามารถเพิ่มที่นั่งแถวที่สองได้ รวมเป็นนั่งได้สี่คน รวมทั้งพื้นที่ห้องเครื่องและในฝากระโปรงหลังก็มากขึ้นตามไปด้วย โฉมนี้มีให้เลือกทั้งแบบ Coupe Hatchback และ คอนเวอร์ติเบิล เครื่องยนต์นั้นส่วนใหญ่ยังยกมาจาก Gen สอง ทั้ง สองจุดสาม ลิตร สี่ สูบ สองจุดแปด ลิตร หก สูบ และ ห้าจุดแปด ลิตร แปด สูบ แต่เครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตร เทอร์โบนั้นมีขายอยู่เพียงไม่นานในช่วงแรกๆ แล้วก็หายไป แต่กลับมาใช้งานอีกครั้งในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม กับตัวเทอร์โบ จี ที ส่วนเครื่องยนต์ สองจุดแปด วี แปด ก็มีเพียงไม่นานเช่นกัน ถูกแทนที่ด้วยเครื่องยนต์ หก สูบเรียง สามจุดสาม ลิตร ก่อนที่จะถูกแทนด้วยเครื่องยนต์ตัวใหม่ สามจุดแปด ลิตร วี หก ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ส่วนเครื่องยนต์ ห้าจุดศูนย์ ลิตร ก็ถูกยุติการผลิตไป แล้วแทนที่ด้วยเครื่องยนต์ที่เล็กกว่าคือ สี่จุดสอง ลิตร วี แปด ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่ถูกกลับนำมาใช้อีกครั้งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง Ford Mustang ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก มีให้เลือกหน้าได้สองแบบคือ แบบไฟสองดวงตามรุ่นเดิมที่เคยมีมาตลอด กับรุ่นที่เป็นไฟหน้าสี่เหลี่ยมสี่ดวง ถูกขนานนามว่าเจ้าสี่ตา ก่อนจะถูกออกแบบใหม่ให้กลับมาใช้ไฟสองดวง เช่นเดิม ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เป็นปีของการกลับมาอีกครั้งของ จี ที เพื่อเข้ามาแทนที่ Cobra และใช้เครื่องยนต์สมรรถนะสูง ห้าจุดศูนย์ ลิตรอีกครั้ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม การกลับมาของ Mustang แบบ Convertible หลังหยุดผลิตไป เก้า ปี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เป็นปีของการเปิดตัวรุ่นเล็กแรง เอส วี โอ ที่ใช้เครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตร สี่ สูบเทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์ พร้อมตัวถังแบบใหม่ มีการฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี ด้วย จี ที สามห้าศูนย์ รุ่นพิเศษ ที่ภายในเป็นสีแดง รวมทั้งมีขีดแดงที่ตัวถังด้านนอกด้วย ในช่วงที่ยอดขายไม่ดี และราคาน้ำมันทวีความรุนแรงมากขึ้น ในช่วงยุค แปดสิบ รวมทั้ง Mazda เอ็ม เอ็กซ์ หก รถสปอร์ตขับหน้าจากแดนประดิบได้รับความนิยมอย่างสูงอย่างต่อเนื่อง Ford จึงตัดสินใจปรับระบบของ Mustang ใหม่ ให้กลายเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้า ไม่มีเครื่อง วี แปด แต่หลังจากแฟนพันธุ์แท้ได้ข่าวมา ก็ได้มีการเขียนจดหมายส่งตรงไปที่ Ford เพื่อขอร้องให้ยกเลิกโครงการนี้ซะ เพราะรถ Mustang เป็นเครื่องกำลัง และขับเคลื่อนล้อหลัง จึงอยากให้คงความเอกลักษณ์ตัวนี้เอาไว้ ในที่สุดทาง Ford จึงตัดสินใจในนาทีสุดท้าย เปลี่ยนชื่อรถยนต์ใหม่ที่ทำการผลิตมาแล้วจาก Mustang ให้กลายเป็น Coupe แทน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่